Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรด้วยนะคะ วันนี้นะเราจะมาดูดวงเรื่องความรักกันนะคะ ประจำช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมนะคะของชาวมังกร ในช่วงครึ่งเดือนแรกปักแรกนี้นะคะ ชาวราศีมังกรสิงหาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างอยากให้ทุกท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ พลังงานในวันนี้นะคะ ขออนุญาตนับตามลัคนาราศีแบบไทยนะชาวมังกรทุกท่านค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะว่าพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ชาวมังกรมี The Hermit มาใบแรกเลยนะ Hermit เนี่ยบ่งบอกถึงความเงียบความสันโดษ การอยู่กับตัวเอง การอยู่กับความรู้สึกที่เราอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีใครนะคะ แล้วก็ไม่ได้แสวงหาความรัก ไม่ได้รู้สึกเหงา ไม่ได้อยากได้ใคร มันเป็นช่วงเวลาที่หลายๆท่านเนี่ยก็เริ่มปลงนะ เริ่มเข้าใจสัจธรรมในชีวิตคู่และเริ่มปล่อยวางแล้วนะคะ The Hermit นะ เป็นไพ่แห่งความเป็นฤาษี เป็นไพ่แห่งการที่เราเองก็เฉยๆกับความโลภเสน่หาความรักอะไรต่างๆที่มันจะเข้ามาเนี่ย คุณคิดว่ามันน่าจะเป็นความวุ่นวายในใจมากกว่านะคะ หลายท่านเนี่ยมีโอกาสได้โฟกัสไปทำเรื่องอื่นที่สำคัญเนาะ เลยทำให้คุณเองก็ไม่ได้แสวงหาความรักเท่าที่ควรนะคะ ทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกว่ามองเรื่องความรักอาจจะเป็นมองเป็น เอ่อ เป็นอุปสรรคหรือว่ามองเรื่องความรักเป็นตัวถ่วงของชีวิตอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ มีพลังงานของความเป็นเด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยเนี่ยคือบางทีเราเองรู้สึกว่าการที่เราจะมีความรักดีๆสักครั้งหนึ่งเนี่ย คุณมองว่าคุณจะต้องมีประสบการณ์ แล้วก็จะต้องเรียนรู้กับมันมากมากจนทำให้คุณเองอาจจะต้องเสียใจกับเรื่องราวความรักซ้ำๆซ้ำๆจนบางทีเนี่ยมันก็จะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะประสบการณ์ที่คุณมีมา หรือบางท่านถ้าไม่มีประสบการณ์มันก็บ่งบอกว่าข่าวลือข่าวที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ เรื่องของคนใกล้ตัวนะคะ พ่อแม่ที่อาจจะไม่ได้สมหวังในเรื่องราวความรัก มันก็เป็นจุดที่ทำให้คุณเนี่ยเรียนรู้ว่าความรักมันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่สวยงามนะ ในช่วงครึ่งเดือนนี้จะค่อนข้างไม่ค่อยสนใจเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่นะคะ คุณจะไปหาจุดโฟกัสอย่างอื่นค่ะชาวมังกรค่ะ คุณจะโฟกัสเรื่องเงิน โฟกัสเรื่องอนาคตนะคะ โฟกัสเรื่อง เอ่อสิ่งที่สวยงามในอนาคตมากกว่านะคะ เพราะว่าคุณเองก็มองว่าเรื่องราวของความรักเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิต แต่ถ้าไม่มีคนรักไม่มีแฟนมันก็สามารถที่จะอยู่ได้ ใครๆเขาก็อยู่ได้กันอะไรประมาณนั้นนะ เลยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งๆกับความรักไม่แสวงหา แล้วก็ไม่ได้คิดถึงมันนะคะ ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตขนาดนั้นนะ มีพลังงานของความเป็นสามไม้เท้าเนี่ยสามไม้เท้าหลายท่านนะคะเรากำลังมุ่งหวังโฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน การใช้ชีวิตนะคะ การที่บางท่านก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงขยับขยายหน้าที่การงาน ขยับขยายกิจการนะคะทำในสิ่งใหม่ๆนะหรือว่าบางทีในเวลานี้อะค่ะ ความรับผิดชอบคุณมันก็เต็มไปหมดแล้วอะมันต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะในการที่จะแก้ปัญหาแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นน่ะคุณก็รู้สึกเหนื่อยล้า ถ้าจะต้องเอาตัวเองเนี่ยมาคิดเรื่องหัวใจมาคิดเรื่องความรักอีกนะ ช่วงนี้คนโสดนี่ก็คือน่าจะโสดสนิท โสดสนิทแบบที่คุณเองไม่เปิดใจให้กับใครเลยนะคะ ไม่ได้พร้อมที่จะเปิดหัวใจเลยนะ มันเหมือนกับ เรารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะ มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยต้องมาเสียเวลาก็ได้นะ หลายๆท่านก็รู้สึกแบบนั้นนะคะ บางท่านเนี่ยมีพลังงานของการถ้าเรามีคู่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ เราอาจจะมีปัญหา มีปัญหาทะเลาะกันจนบางทีเนี่ยคุณก็เริ่มมีความคิดว่าอยากจะอยู่เป็นโสดนะ อยากจะเลิกกับสามีภรรยา อยากจะเอาแต่ลูก อยากจะดูแลแต่ลูก หรือว่าใครไม่มีลูกก็อยากจะเอาตัวเองให้หลุดพ้นออกไปจากความสัมพันธ์นี้ บางท่านเนี่ยคะจะมีปัญหาเรื่องของการทะเลาะกันนะ แต่ตัวคุณเองอ่ะคุณไม่อยากจะไปต่อปัญหาต่อความยาวสาวความยืดนะ ถ้าทะเลาะจะเห็นได้ว่าชาวมังกรจะเลือกที่จะนิ่งเงียบนะคะ ไปอยู่กับตัวเองแล้วก็เริ่มไปคิดแล้วว่าจะจะไปต่อยังไงดีนะคะ จะเลิกหรือว่าจะเดินต่อไปยังไงดี ถ้าวันหนึ่งเราจะต้องไม่มีเขานะคะ คือหลายๆท่านเนี่ยจะเริ่มมอง หาหนทางสำหรับการอยู่คนเดียวและอืมนะ คนโสดก็อยู่คนเดียวแหละดีแล้วอะไรประมาณนี้นะ คนมีคู่ก็รู้สึกว่าเออเริ่มอยากเลิก เริ่มอยากแยกกันอยู่นะคะ เริ่มอยากที่จะแยกทางแล้ว เพราะว่ามันไม่ค่อยมีความสุข หรือคนที่คุยกันเนี่ยไม่ชัดเจน มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเราไม่อยากคุยต่อไปอ่ะ เรารู้สึกว่าเราไม่มีอนาคตสำหรับการคุย หรือพอเรากลับมาทบทวนแล้ว หรือจริงๆเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้ชอบเขา ไม่ได้อยากให้เขาจะเป็นคู่ชีวิตขนาดนั้นนะคะ มันเป็นพลังงานเช่นนั้นเนาะ มี justice มานะ justice เนี่ย justice พลังงานใบนี้เนี่ย หลายท่านก็อยู่ในช่วงของการที่ตัดสินใจเลือก เป็นทางแยกของการต้องตัดสินใจเลือกว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดีกับความสัมพันธ์ จะเลือกการที่ตามใจตัวเองดีไหม หรือเนี่ยคะความถูกต้องทำเพื่อครอบครัว ทำเพื่อสิ่งอื่นๆที่เราก็นะคะมีพันธะผูกพันกันมา มันก็ทำให้คุณเองเนี่ยจะอยู่ในช่วงของการลำบากใจ ถ้าจะต้องเจอกับเรื่องที่เด็ดขาดที่จะต้องตัดสินใจนะคะ เรื่องความสัมพันธ์นะ มีพลังงานของความเป็น The Empress นะคะ ความเป็น The Empress เนี่ยมันเป็นไพ่แห่งความเป็นแม่นะคะ หญิงผู้ที่จะต้องให้ความรักความเมตตานะคะ การที่คุณเองก็ยัง รู้สึกว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามอะค่ะ การเสียสละความเมตตาความเข้าใจมันอาจจะอยู่ที่คุณ บางท่านถ้าไม่ได้เป็นเอ่อไม่ได้เป็นคู่ชีวิตกันนะ เป็นแฟนกันปกติเนี่ย ก็เห็นถึงการที่เราทะเลาะกันแต่เราสงครามเงียบกันมา เรานิ่งกันมา เราไม่คุย เราไม่สื่อสารกัน มันก็ทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกว่าเรารู้สึกเหมือนกับไม่อยากจะพูดด้วยเนาะ ไม่อยากจะสื่อสาร ไม่อยากจะปรับความเข้าใจอะไรทั้งนั้น บางท่านเนี่ยก็เริ่มมองหานะหนทางว่าเออหรือเราจะควรออกไปจากชีวิตเขาดีอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าอยู่ไปมันก็ยิ่งเหมือนกับว่า เอาตัวเองไปอยู่กับความเสี่ยงที่จะต้องถูกเลิกลาหรือ ไม่อยากที่จะให้เขาเนี่ยมาบงการชีวิตนะคะ เออมันเป็นความรู้สึกแบบเหนื่อยล้าเหลือเกินนะ ชาวราศีมังกรนะเหนื่อยล้านะคะ กับความรักกับความสัมพันธ์มากๆ แต่ด้วยบทบาทต่างๆ มันก็ยังมีพลังงานแห่งความรักความเมตตาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้อภัยการให้โอกาสท้ายที่สุดแล้วใน หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ เราก็อาจจะยังต้องเป็นผู้ มีเมตตาค่ะ ผู้ให้อภัยให้โอกาสอะไรก็ทำให้คุณเนี่ยยัง ยังไม่ได้หลุดพ้นนะคะ มีพลังงานของความเป็นสามดาบเกิดขึ้นนะ สามดาบเนี่ยอาจจะมีเรื่องของปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าผิดหวัง เริ่มรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจนะคะ มีปัญหาที่เข้ามากระทันหันทำให้ทุกอย่างที่คุณคิดมันอาจจะผิดพลาดไปผิดแผนไปนะคะ เป็นเหมือนสถานการณ์ที่ฟ้าผ่ากลางใจทำให้คุณเองก็รู้สึกว่าหมด หมด passion เนาะ หมดเป้าหมายกับการจะมีคู่ชีวิตนะคะ บางท่านในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นี้นะ สำหรับใครที่มีคู่ชีวิตอยู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้ว เป็นรักระยะห่าง รักทางไกล หรือเราก็นิ่งๆกันมาเนี่ย อาจจะมีบทบาทของบุคคลที่สามนะคะ มือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ได้นะ เขาทำผิดสัญญากับคุณนะคะ มีความไม่ซื่อสัตย์ต่อกันเกิดขึ้น แต่ตัวคุณเองดูเหมือนกับไม่อยากคุยอ่ะ ไม่อยากเคลียร์ อันไหนที่เรารู้สึกว่า เราเคลียร์ไม่ได้ เราเคลียร์ไปมันไม่มีประโยชน์อะไร มันจะทำให้คุณจะ Wheel of Fortune นะ อยากที่จะก้าวออกไปข้างหน้านะคะ อยากที่จะกลับมา ทวงศักดิ์ศรีเนาะของตัวเองคืน แล้วก็ยอมหลุดพ้นออกไปนะคะ หรือว่ายอมจบไปแบบที่เราจะไม่ไม่อยากเอาตัวเองไปผูกมัดกับความ toxic ไม่อยากอยู่บนความสัมพันธ์ที่เราจะต้องมานั่งกังวลหรือว่าจะต้องมาใช้ความอดทนนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณขอเมตตาตัวเองดีกว่าในเวลานี้นะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องอาจจะไม่ใช่มือที่สามอย่างเดียวเนาะครอบครัวบริวารหรือว่าปัญหาหนี้สินที่เขาก็โกหกคุณนะหรือว่าเอ่อมันมีปัญหากันซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเรื่องที่เราเคยให้คำมั่นสัญญากันเอาไว้ สุดท้ายมันก็ยังไม่ได้เป็นดั่งใจคุณหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมองว่า ในเมื่อมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาในการอยู่คนเดียวก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่เสียหาย เพราะคุณก็รู้สึกว่ามีกันก็เหมือนไม่มีกันอยู่แล้ว หากมีกันไปมันก็จะยิ่งเสี่ยงกับการที่ทำให้คุณจะรู้สึกว่าเป็นความทรมานใจนะคะ เป็นความ toxic ที่มากกว่าอะไรประมาณนี้นะ ความเป็นราชินีถ้วย ราชินีถ้วยก็คือตัวคุณเองเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกถึง ความปล่อยวางอะค่ะ ปล่อยวางกับทุกๆอย่าง ไม่มีความอคติ ไม่มีความโกรธอะไรทั้งนั้น แต่เรื่องของความรัก ความ เห็นใจกันเนี่ย มันก็ไม่ได้มีแล้วเช่นเดียวกัน คุณพร้อมที่จะเทความรักทิ้งนะคะ คุณพร้อมที่จะยอมอะ ถึงจะคบกันมานาน แต่คุณก็พร้อมที่จะยอมให้มันเสียไปนะคะ ถึงแม้ว่าเราเคยรักกันร่วมทุกข์ร่วมสุข แต่คุณมองว่า ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ เราก็จะต้องเข้มแข็งอยู่ให้ได้ด้วยตัวเราเองนะคะ พลังงานในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมของชาวมังกรเนี่ยมันเป็นประมาณนี้เนาะ คนโสดเนี่ยมันบ่งบอกว่าตัวคุณเองอะค่ะ ก็อยากได้ความรักที่ถูกต้อง อยากได้คนที่ชัดเจน คาดหวังถึงความสัมพันธ์ที่เราไม่ต้องไปเผชิญกับปัญหา ที่จะต้องมาเสียสละ ก็อยากได้ใครสักคนหนึ่งที่เราพร้อมที่จะสนับสนุน support อยู่เคียงข้างกันไปเนี่ยพยายามที่จะ ปรับจูนนะคะ ปรับตัวเติมเต็มซึ่งกันและกัน ไม่ได้อยากที่จะเป็นคนที่ต้องไปทุ่มเทเพื่อความรักแล้วอะค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับความรัก คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับการประคับประคองคู่ชีวิตและ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะเจอกับปัญหาอุปสรรคใดๆทั้งนั้น หรือคนโสดที่ไม่เคยมีคู่ชีวิตมาก่อนเนี่ย ด้วยความที่คุณศึกษาจากโลกออนไลน์ ศึกษาจากข่าว ศึกษาจากคนที่เขาไม่สมหวังเรื่องความรัก มันทำให้คุณเองเนี่ยเริ่มรู้สึกว่า ไม่อยากที่จะไปเผชิญกับ เรื่องที่มันปวดหัวในความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็เลยนิ่งๆ ไม่ได้แสวงหา แต่จะเป็นช่วงเวลาของการอ่ะจินตนาการมากกว่าว่าเราอยากที่จะมีแฟนแบบไหน มีคนรัก มีคู่ชีวิต มีสเปคแบบไหน คุณจะเน้นในเรื่องของการวางแผน เพื่ออยากจะมีความรักที่ดีในอนาคตมากกว่าที่จะไปขวนขวายในเวลานี้ เพราะตอนเนี้ยค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเอาเวลาไปทำอย่างอื่นมากกว่าที่จะมาหมกมุ่นเรื่องหัวใจนะคะ มันมีพลังงานของการที่เรากำลังจะเคลียร์ด้วยนะ เคลียร์ตัวเอง เคลียร์ความรู้สึกตัวเอง เคลียร์หัวใจตัวเองนะคะ ปัดกวาดความรู้สึกที่มันค้างคาอยู่ในใจ บางท่านเนี่ยยังลืมรักครั้งเก่าไม่ได้นะ มันอาจจะไม่ได้จมปัก แต่ว่ามันก็ยังกลัวหรือว่ายังนึกถึงทีไรมันก็ยังเจ็บทุกครั้ง ในช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยปล่อยวางแล้ว เพราะว่าคิดไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเนาะ มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกปวดหัวมากกว่า มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นแค่เพียงภาพที่หลอกลวงตาคุณมากกว่า หลอกลวงใจคุณมากกว่า ตอนนี้อะค่ะมันบ่งบอกถึงการปล่อยวางแล้ว นะคะ ปล่อยวาง มองข้าม เอาตัวเองเนี่ยขึ้นไปอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราจะมีอำนาจในการเลือกใครสักคนที่เหมาะสม เพราะคุณก็คิดว่าคุณดีพอแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีประสบการณ์ในการมีความรักที่มากพอที่ คิดว่า ชีวิตเราก็ต้อง มีการพัฒนาเนาะ ได้เจอกับคนรักที่ดี หรือว่าได้เจอกับความรักที่ สมศักดิ์ศรีกันมากกว่านี้นะคะ สำหรับใครนะ ที่มีรักครั้งเก่าเนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณไม่มีทางเลยนะคะ ชาวมังกรที่จะวนกลับไปหารักครั้งเก่าในอดีตนะ คุณเดินก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ คุณรู้สึกว่า คุณเชื่อ คุณเชื่อในคุณความดีของคุณ คุณเชื่อในการจริงใจ คุณเชื่อในความซื่อสัตย์ของคุณ คุณเชื่อในการที่การที่ทำบุญกับคนเนี่ยทำบุญกับคนรัก หรือว่าเป็นคนดีของใครสักคนหนึ่ง เราก็เชื่อว่า ชีวิตนะคะ ฟ้าโชคชะตาฟ้าลิขิตเนี่ย ก็คงจะส่งคนที่ใช่คนที่ดีมาสู่ชีวิตคุณด้วยเช่นเดียวกัน กรรมดีความดีที่คุณทำ คุณเชื่อว่าคุณจะได้พบเจอกับความรักที่ดีคู่ชีวิตที่ดีนะคะ บางท่านเนี่ยมีพลังงานของชาวธาตุดินเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ พฤษภกันย์มังกรนะ พลังงานของคนในเครื่องแบบทหารตำรวจข้าราชการนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยมีพลังงานของคนที่เขาก็จะอาจจะดูแบบดูค่อนข้างมีภูมิฐานนะ ดูนิ่งๆ ดูเงียบๆนะคะ เข้ามาในชีวิตด้วยเช่นเดียวกันสำหรับคนโสด จริงๆคุณยังไม่ได้แสวงหาความรักจริงๆจังๆเนาะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ปิดกั้นขนาดนั้น เหมือนเราก็ดูไปเรื่อยๆอะค่ะ พลังงานของคุณเนี่ยเห็นไหมว่ามันเป็นพลังงานของการดูไปเรื่อยๆ การเหมือน ถอดบทสมการของชีวิตที่มันผ่านมาชีวิตที่เราเคยเจอ หรือว่าชีวิตคู่ที่เราเห็นเห็นในสังคมที่เราเจอ เราก็มาไตร่ตรองมาประเมิน คือเราจะค่อนข้างคิดมากมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ส่วนใครที่มีคนมาตามจีบอยู่นะ หรือว่าคุยคุยกันอยู่ มันบ่งบอกว่า ตอนนี้อะค่ะ เรามีโอกาสที่จะได้ ได้เป็นฝ่ายที่แบบ อืม ไม่รอแล้ว ไม่ชัดเจนสักทีนะ ถ้าชัดเจนมันชัดเจนไปนานแล้ว คุณจะรู้สึกแบบนี้นะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณพยายามทำให้ตัวเองอะ ชัดเจน คุณพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า ไว้ใจได้กับความสัมพันธ์นี้ นะคะ คุณเต็มที่คุณพัฒนาตัวเอง คุณตามใจ คุณพัฒนาทุกอย่าง เพื่อให้ความรักมันดีขึ้น แต่ในเมื่อมันไม่มีอะไรดีขึ้นมา คุณมองว่า คุณมองไม่เห็นอนาคตอะว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเต็มที่มากๆแล้ว แล้วคุณไม่ได้รับความยุติธรรมกลับคืนมานะคะ หรือว่าใจที่คุณให้ไปอะมันไม่ได้รับความจริงใจกลับคืนมา แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่แฟร์เลยกับการที่คุณจะต้องมารอคอยคนที่เขาอาจจะยังไม่ได้มีเป้าหมายเดียวกันนะคะ มันก็เลยจะเป็นจุดที่เราจะต้องเลือกความถูกต้องความเหมาะสม การเคารพจิตใจตัวเอง การเคารพตัวเองที่จะไม่เอาตัวเองเนี่ยมาอยู่กับความสัมพันธ์ที่เรากำลังถูกเอาเปรียบเรื่องหัวใจนะคะ คุณมองเรื่องของความยุติธรรมความถูกต้องเนี่ยเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าคุณเองก็รู้สึกได้อะว่าคุณมีค่ามากพอ คุณดีได้กว่านี้ คุณหาดีได้กว่านี้นะคะ คุณก้าวข้ามผ่านไอ้ความวุ่นวายตรงนี้ไป แล้วคุณคิดว่าคุณยังมีโอกาสดีๆ มากกว่าที่กำลังเป็นอยู่นะคะ ใครที่มีคู่ชีวิตเนี่ยมันมีพลังงานของการที่คุณประคบประหงมความเป็นครอบครัวความเป็นคู่ชีวิตมาโดยตลอด แต่ทุกๆการเดินทางของคู่ชีวิตนะคะ มันมีอุปสรรคขวางอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่สามารถที่จะประคับประคองหรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่กำลังถูกอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ในการคุมความสัมพันธ์หรือว่าเขากำลังบงการชีวิตคุณ คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะเดินทางในชีวิตได้ด้วยตัวเอง ใครที่แบบเป็นคู่ชีวิตกันอยู่แล้ว ทะเลาะกันมามีปัญหากันมาเนี่ย ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เนี่ย หลายๆท่านจะเริ่มคิดในเรื่องของการแยกกันอยู่ ในการเลิกลานะคะ หรือว่านะ เอาลูกมาดูแลเอง อ่า ภาระอะไรที่มีแล้วก็แยก แยกส่วนรับผิดชอบกันนะ มันเป็นเช่นนั้นนะ แต่ใครที่ความรักดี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 แบบไม่มีปัญหานะ ชาวมังกรมันบ่งบอกว่า ช่วงเนี้ยเราก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าความรักมันราบเรียบ มันไม่มีอะไรที่แบบตื่นเต้นแล้วก็หวือหวามากขึ้น มันเหมือนกับความรัก มีกันก็เหมือนไม่มีกัน นะคะ มัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่บางทีเราไม่รู้ว่าเรามาถูกทางหรือเปล่าที่เราเลือกเขาเป็นคู่ชีวิต ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีอะไรผิดพลาด เราเองก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาด แต่ความรักมันไม่ มันไม่มากไปกว่าเดิม มันไม่โหยหากัน มันเหมือนต่างคนต่างอยู่ มันไม่ค่อยได้ดังใจ ทำอะไรมันก็ผิดใจกันไปหมดอะ จากเดิมๆรักดีๆ มันก็รู้สึกว่าหงุดหงิดใจนะคะ คือมันอาจจะเป็นพลังงานของชาวราศีมังกรเองก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย เห็นถึงพลังงานที่คุณจะรับมือกับความ toxic ความบั่นทอนตรงนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ยังไงก็ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามมาไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะ หากใครนะคะที่รู้สึกว่าอยากที่จะดูดวงส่วนตัว ที่มีความละเอียดและแม่นยำมากกว่าเดี๋ยวไฮจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ